เศรษฐกิจพอเพียงกับการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เราต้องอยู่กับที่หรือไม่พัฒนาหรือเปล่านะ สงสัยจังครับ ก่อนอื่น เราต้องทราบก่อนนะคะว่าความพอเพียงนั้นคืออะไร ความพอเพียง คือพอประมาณ มีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันตัวที่ดี พอที่จะสามารถตั้งรับกับผลกระทบอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ ความเป็นมา เศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักปรัชญาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้พสกนิกร เมื่อ พ.ศ. 2517 เอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างสมดุลค่ะ โดยคณะกรรมการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้อัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นปรัชญานำทางในการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 9 จนถึงปัจจุบัน ลักษณะสำคัญ 1. เป็นหลักการจัดการที่เน้นการพึ่งตนเองเป็นหลัก โดยใช้ศักยภาพที่มีอยู่ของตนเองอย่างเต็มที่ 2. เน้นการพึ่งพากันเองเป็นหลัก ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะการพึ่งพากันในระดับชุมชนหรือในระดับกลุ่ม เช่น สหกรณ์ 3. เน้นการดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง หลักการพึ่งตนเอง ต้องมีความพอดี 5 ประการค่ะ 1. พอดีด้านจิตใจ 2. พอดีด้านสังคม 3. พอดีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. พอดีด้านเทคโนโลยี 5. พอดีด้านเศรษฐกิจ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ความพอดีด้านจิตใจ มีจิตใจที่เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ มีจิตสำนึกที่ดี ประนีประนอมเอื้ออาทร และนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม 2. ความพอดีด้านสังคม ทุกคนช่วยเหลือกันและกัน สามัคคีกัน สร้างความเข้มแข็งให้ครอบครัวและชุมชน มีกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดจากรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง 3. ความพอดีด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราทุกคนควรใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างรอบคอบ 4. ความพอดีด้านเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ความเหมาะสมอันได้แก่ เหมาะสมกับอายุ เหมาะสมกับอาชีพ เหมาะสมกับการใช้งาน 5. ความพอดีด้านเศรษฐกิจ เราควรเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ใช้ชีวิตอย่างพอควร พออยู่พอกินตามฐานะของตนเอง หนูๆรู้หรือไม่ว่า แนวคิดที่นำมาใช้ในการพัฒนาจิตสาธารณะนำมาจากแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ อันได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตัวอย่าง ความพอประมาณ ถ้าคนเราโลภน้อย ก็จะเบียดเบียนผู้อื่นน้อย เมื่อเราเบียดเบียนผู้อื่นน้อย ก็จะไม่เกิดปัญหาสังคมที่ตามมาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ 2. ความมีเหตุผล เราจะต้องตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผล บนพื้นฐานของความถูกต้อง เป็นจริงตามหลักการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม วัฒนธรรม ค่านิยมอันดีงามอย่างรอบคอบ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ควรเตรียมตัวให้พร้อมกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ ความพอเพียงนั้นไม่ได้มีจุดมุ่งหมายให้เราต้องอยู่กับที่ พอแล้วพอแค่นี้ดีกว่า ไม่พัฒนาตัวเองหรอก อะไรแบบนี้นะคะ สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้ประมวลแนวคิดในการพัฒนาประเทศชาติตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 10 เมื่อประมวลออกมาแล้วจะแบ่งออกได้ 4 ประการ คือ แนวคิดหลักเน้นทางสายกลาง 2. เป้าประสงค์ ประสงค์ให้ใช้ชีวิตด้วยความสมดุลและพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก 3. หลักการคือความพอเพียง คืออันประกอบด้วยความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว 4. เงื่อนไขพื้นฐาน อันประกอบไปด้วยหลักคุณธรรม หลักวิชา และชีวิตค่ะ เมื่อเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้ว เรามาดูว่าเราจะประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้ยังไง ยึดความประหยัด ประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต ละเลิกแก่งแย่งผลประโยชน์และแข่งขันทางการค้าที่รุนแรง หาทางพ้นจากความทุกข์ยากโดยการขวนขวายใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ และปฏิบัติตนในแนวทางที่ดี นี่ก็ถือเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงแล้วค่ะ ต่อไปนี้เรามาดูภาพรวมการประยุกต์ใช้ในทั้งหมด 4 ระดับ คือประกอบด้วยระดับบุคคลและครอบครัว ชุมชน ธุรกิจเอกชน และระดับประเทศกันนะคะ ระดับบุคคลและครอบครัว ยกตัวอย่างในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ 1. รับผิดชอบดูแลครอบครัวด้วยการทำงานสุจริต 2. บริหารจัดการรายรับรายจ่ายให้สมดุล 3. รู้จักประหยัดโดยใช้ของให้คุ้มค่า 4. มีเงินออมแต่ไม่ตระหนี่ 5. มีการแบ่งปันตามสมควร 6. ลดละเลิกอบายมุข 7. รักษาวัฒนธรรมอันดีงาม 8. อยู่ร่วมกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม ในฐานะที่เป็นสมาชิกในครอบครัว 1. ใช้น้ำ ไฟฟ้า และใช้ของในบ้านอย่างรู้คุณค่า 2. รู้จักเก็บออม 3. สามัคคีกันเอื้ออาทรต่อกัน 4. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข 5. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและทำงาน การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชน คือการสร้างเครือข่ายเพื่อการพัฒนาชุมชน 1. สวัสดิการชุมชน 2. ช่วยกันดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบของสภาพแวดล้อมโดยรอบ 3. ช่วยกันดูแลความสงบและความปลอดภัย 4. ให้ความร่วมมือสร้างเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์อย่างเหมาะสมค่ะ การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับธุรกิจเอกชน 1. ธุรกิจมองผลถึงระยะยาวมากกว่าระยะสั้น คือการมองถึงผลประโยชน์โดยรวมของประชาชนทั้งประเทศ 2. แสวงหาผลกำไรบนพื้นฐานของการแบ่งปันผลประโยชน์ให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม 3. พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์และสร้างคุณค่าตราสินค้าให้มีความน่าเชื่อถือ 4. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข 5. แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับประเทศด้านเศรษฐกิจ 1. สร้างงบประมาณให้สมดุล 2. สร้างอุปนิสัยอุปโภคบริโภคแต่พอควร 3. ใช้จ่ายไม่เกินตัวเกินฐานะ 4. ไม่ลงทุนเกินขนาด 5. มีความรู้ในการบริหารจัดการ 6. วางแผนด้วยความรอบคอบ 7. มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีในด้านการวิเคราะห์และการจัดการความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและยอมรับได้ ด้านจิตใจ 1. มีจิตใจเข้มแข็งพอที่จะเผชิญหน้าต่อปัญหา 2. ปฏิเสธการรับผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง 3. มีจิตใจที่ใฝ่ดี 4. เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว 5. มีคุณธรรมในการดำรงอยู่ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ด้านสังคมและวัฒนธรรม 1. อยู่ด้วยกันในสังคมอย่างมีน้ำใจรักสามัคคีช่วยเหลือแบ่งปันตามความเหมาะสม 2. ช่วยกันรักษาและสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่ 3. หาโอกาสขยายผลงานด้านวัฒนธรรมและภูมิปัญญาให้เกิดประโยชน์ต่อท้องถิ่น 4. มีภูมิคุ้มกันต่อวัฒนธรรมต่างชาติ คือเลือกรับแต่สิ่งที่เกิดผลดี และสอดคล้องกับวัฒนธรรมของไทยค่ะ ด้านเทคโนโลยี เลือกใช้เทคโนโลยีที่สอดคล้องกับศักยภาพขององค์กร ประเทศ และความพร้อมของคนที่ต้องใช้เทคโนโลยีนั้นค่ะ ประเทศจะเข้มแข็ง เศรษฐกิจจะมั่งคั่ง และประเทศพัฒนาได้อย่างยั่งยืน ย่อมมาจากการที่ประชาชนได้รับการพัฒนาที่ดีและเหมาะสมค่ะ